Confirm Car Lock มันคืออะไร แล้วก็มันมีประโยชน์อะไร ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่า ในตอนเกิดอุบัติเหตุ วันนี้เรามาดูกัน สวัสดีครับ ผมธรรมวัฒน์รัตนปัญญา หลังจากที่เราห่างหายการทำคอนเทนต์มานานนะครับ ครั้งนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า confirm carlock นะครับมันคืออะไร ถ้าเรียกบ้านๆนะครับเขาก็เรียกว่ารีโมทพับกระจกรีโมทพับกระจกนะครับมันทำงานยังไง แล้วก็มันมีประโยชน์อะไร วันนี้เรามาคุยกันว่ามันคืออะไรไอตัว confirm carlock มันเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์ความปลอดภัย กึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นครับ เพราะว่าตัว Confirm Car Lock นะครับเขาจะช่วยในส่วนของ 1. การลืมล็อกรถ 2. ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับในส่วนของกระจกรถของเรา ส่วนใหญ่นะครับรถปัจจุบันเขาก็จะมีที่พับกระจกอยู่ด้านในมาให้ บางคนนะครับเคยเจอประสบการณ์ จอดรถไว้ข้างถนน แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวกระจกรถเรา ถ้าเราอยู่รถในตอนเกิดอุบัติเหตุ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเราลงไปทำธุระแล้วเกิดไม่เห็น ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไป อุปกรณ์ Confirm Car Lock ทำงานยังไง วันนี้เรามาดูกัน ตัว Confirm Car Lock หลักการทำงานของเขาก็คือ เวลาที่เราเดินลงจากรถ บางคนก็อาจจะคุยโทรศัพท์บ้าง หรือทำอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะลืมนะครับ เอ๊ะ เราล็อกประตูรถเราหรือยังนะครับ ถ้าไม่มี Confirm Car Lock เราจะไม่รู้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาอะไรครับ เอารีโมทหรือกุญแจมากดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามี Confirm Car Lock ถ้าเราออกจากรถแล้วเราล็อกแล้ว กุญแจจะพับแบบที่เราเห็น เรามาดูขั้นตอนในการทำงานของ Confirm Car Lock ในรถรุ่นนี้ ถ้าเรา ปลดล็อกนะครับ Confirm Car Lock ก็จะมีเสียงเตือนหนึ่งครั้ง แล้วก็พร้อมกับกระจกเปิดออก แต่ถ้าเราล็อกนะครับ เราก็ นะครับจะได้ยินเสียงนะครับสัญญาณเตือน แล้วมีการพับกระจก ต่อให้เรานึกได้นะครับหันกลับมานะครับ เราก็จะรู้ว่า Confirm Car Lock ทำงานแล้วนะครับ 1. ป้องกันการโจรกรรม 2. การลืมของ เจ้าของรถเอง 3. ก็คือป้องกันอุบัติเหตุนะครับที่จะสูญเสียกับตัวกระจกมองข้างของเรา รุ่นนี้ถ้าเป็น standard ใครที่ศึกษา หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ ISUZU ของเรา รุ่นนี้ไม่มี Confirm Car Lock ให้นะครับ แต่ถ้าซื้ออยู่กับโค้วยู่ฮะมอเตอร์นะครับ เราจะแถมฟรีนะครับให้กับลูกค้าทุกคันทุกรุ่นนะครับ อยู่ที่โค้วยู่ฮะกรุ๊ปเพื่อนๆสนใจนะครับ ได้ตัวนี้นะครับ จองเลยนะครับที่โค้วยู่ฮะกรุ๊ปทุกสาขาครับ จองเลยนะครับ